สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องคือ กาแฟมีทั้งประโยชน์และโทษนะครับ มีประโยชน์และโทษอะไรบ้างนะครับ กาแฟเป็นเครื่องดื่มที่นิยมอย่างแพร่หลาย มีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายมาก แต่ทว่าคาเฟอีนซึ่งเป็นสารหลักในกาแฟก็มีผลกระทบเชิงลบต่อร่างกายเช่นกัน ผลกระทบของกาแฟต่อสุขภาพนั้นเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมายาวนาน แม้ว่าจะมีความเชื่อกันไปต่างๆนานา แต่ก็มีหลักฐานที่สนับสนุนประโยชน์ของกาแฟ เช่นการมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง และช่วยลดความเสี่ยงโรคต่างๆได้หลายชนิด อย่างไรก็ตามคาเฟอีนซึ่งเป็นสารกระตุ้นที่อาจก่อปัญหาสุขภาพบางอย่าง เช่นนอนไม่หลับในบางคน เพราะฉะนั้นแง่บวกแง่ลบของกาแฟมีอะไรบ้าง ปกติกาแฟที่เราดื่มในขนาด 8 ออนซ์ประมาณ 237 กรัมมีสารอาหารดังนี้ ก็คือวิตามิน B2 หรือว่าไรโบฟลาวิน 14% ของปริมาณที่ร่างกายต้องการต่อวัน วิตามิน B5 หรือว่า pantothenic acid 12% ของปริมาณที่ร่างกายต้องการต่อวัน วิตามิน B1 หรือว่าไทอามีน 3% ของปริมาณที่ร่างกายต้องการต่อวัน วิตามิน B3 ไนอาซิน 3% ของปริมาณที่ร่างกายต้องการต่อวัน โฟเลต 1% ของปริมาณที่ร่างกายต้องการต่อวัน แมงกานีส 2% ของปริมาณที่ร่างกายต้องการต่อวัน โพแทสเซียม 2% ของปริมาณที่ร่างกายต้องการต่อวัน แมกนีเซียม 2% ของปริมาณที่ร่างกายต้องการต่อวัน ฟอสฟอรัส 0.6% ของปริมาณที่ร่างกายต้องการต่อวัน กาแฟยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณที่สูง ช่วยปกป้องเซลล์ในร่างกายจากความเสียหายที่จะเกิดจากอนุมูลอิสระ และช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆได้ สิ่งที่ทำให้กาแฟโดดเด่น คือปริมาณสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมาก จริงๆแล้วในกาแฟมีสารต้านอนุมูลอิสระมากพอที่จะถือว่ามันเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพได้ กาแฟอาจจะช่วยปกป้องสมองของเราจากโรคอัลไซเมอร์และพาร์กินสัน โรคอัลไซเมอร์เป็นโรคประสาทเสื่อมที่พบได้บ่อยที่สุดในโลก และเป็นสาเหตุสำคัญของภาวะสมองเสื่อม และการศึกษาหลายชิ้นพบว่าผู้ดื่มกาแฟมีความเสี่ยงในการเกิดโรคอัลไซเมอร์ลดลงถึง 65% โรคพาร์กินสันเป็นโรคประสาทเสื่อมที่พบมากเป็นอันดับ 2 เกิดจากการตายของเซลล์ประสาทที่สร้างโดปามีนในสมอง ผู้ที่ดื่มกาแฟมีความเสี่ยงในการเกิดโรคพาร์กินสันต่ำลง และยิ่งดื่มกาแฟมากเท่าไหร่ความเสี่ยงก็ยิ่งต่ำลง กาแฟอาจจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานชนิดที่ 2 โรคเบาหวานชนิดที่ 2 เป็นโรคที่เกิดจากระดับน้ำตาลในเลือดสูงเนื่องจากร่างกายดื้อต่ออินซูลิน โรคที่พบได้บ่อยนี้มีอัตราการเพิ่มขึ้นในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาและในปี 2021 มีผู้ป่วยโรคนี้มากถึง 537 ล้านคน หรือคิดเป็น1 ใน 10 ของประชากรโลกเลย ที่น่าสนใจการศึกษาหลายชิ้นพบว่าผู้ที่ดื่มกาแฟอาจมีความเสี่ยงในการเกิดโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ลดลง จากการทบทวนงานวิจัยในปี 2021 แสดงให้เห็นว่าการดื่มกาแฟบ่อยๆ จะช่วยลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานชนิดที่ 2 โดยการปกป้องตับและรักษาหน้าที่ของเซลล์เบต้า การทบทวนงานวิจัยอย่างเป็นระบบในปี 2018 แสดงผลลัพธ์ที่คล้ายคลึงกัน โดยพบว่ากาแฟมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ และลดผลการอักเสบอย่างมีนัยสำคัญ เพราะฉะนั้นการดื่มกาแฟอาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ได้ โดยการปกป้องตับและรักษาหน้าที่ของเซลล์เบต้าในตับอ่อน ซึ่งเป็นเซลล์ที่ผลิตอินซูลิน กาแฟอาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคตับ ตับเป็นอวัยวะที่สำคัญอย่างยิ่งและมีหน้าที่หลายร้อยอย่างในร่างกาย ตับมีความไวต่อการดื่มแอลกอฮอล์และน้ำตาลฟรุกโตสมากเกินไป ระยะสุดท้ายของความเสียหายของตับเรียกว่าโรคตับแข็ง ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของตับส่วนใหญ่ในให้กลายเป็นเนื้อเยื่อแผลเป็น การทบทวนงานวิจัยปี 2016 สรุปว่าการดื่มกาแฟ 2 แก้วต่อวันในผู้ป่วยที่มีโรคตับอยู่ก่อนแล้วอาจช่วยลดอุบัติการณ์ของโรคตับแข็ง ใหญ่บวมของตับมะเร็งตับและการเสียชีวิตได้ การทบทวนในงานวิจัย 2021 สรุปว่ากาแฟทุกประเภทรวมถึงกาแฟดีคาเฟอีน อาจช่วยปกป้องโรคตับเรื้อรังได้ มะเร็งตับเป็นมะเร็งที่พบได้บ่อยและเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับ 2 ของโรคมะเร็งทั่วโลก ผู้ดื่มกาแฟมีความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งตับต่ำกว่าอย่างมีนัยสำคัญ ผู้ที่ดื่มกาแฟมีความเสี่ยงโรคซึมเศร้าและคิดฆ่าตัวตายต่ำกว่า โรคซึมเศร้าเป็นความผิดปกติของจิตที่พบได้บ่อยที่สุดในโลกและส่งผลให้คุณภาพชีวิตลดลงอย่างมาก การศึกษาในปี 2018 พบว่าผู้ที่ดื่มกาแฟมากที่สุดมีความเสี่ยงในการเกิดโรคภาวะซึมเศร้าลดลงถึง 63% นอกจากนี้การศึกษาในปี 2019 พบว่าความคิดอยากฆ่าตัวตายในกลุ่มคนเกาหลีทั้งชายและหญิงที่ดื่มกาแฟคาเฟอีนเป็นประจำหรือในปริมาณปานกลางลดลง ผู้ที่ดื่มกาแฟมีอายุยืนยาวขึ้น จากการศึกษาพบว่าผู้ดื่มกาแฟมีความเสี่ยงในการเกิดโรคเรื้อรังร้ายแรงหลายหลายชนิด รวมถึงการคิดฆ่าตัวตายต่ำกว่า ผู้ดื่มกาแฟจึงมีแนวโน้มที่จะมีอายุยืนยาวขึ้น การศึกษาในปี 2022 มีผู้เข้าร่วมกว่า 400,000 คนสรุปว่าการดื่มกาแฟ 2-3 ถ้วยต่อวัน ไม่ว่าจะเป็นกาแฟชนิดใดช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด และการเสียชีวิตอย่างมีนัยสำคัญ ผลข้างเคียงของกาแฟก็มีประโยชน์มาก แต่ก็มีผลข้างเคียงโดยเฉพาะ ผู้ที่ไวต่อคาเฟอีน การบริโภคคาเฟอีนมากเกินไป อาจจะเกิดความกระวนกระวายใจวิตกกังวลหัวใจเต้นเร็ว เกิดการโจมตีของโรคแพนิค หากเราไวต่อคาเฟอีนมีแนวโน้มจะรู้สึกตื่นเต้นมากเกินไป อาจจะต้องเลี่ยงกาแฟโดยสิ้นเชิง ผลข้างเคียงอีกอย่างคือรบกวนการนอนหลับ การทบทวนงานวิจัยในปี 2023 สรุปว่า ดื่มกาแฟก่อนเวลาเข้านอนอย่างน้อย 9 ชั่วโมง เพื่อให้ได้การนอนหลับที่ผ่อนคลายหากกาแฟให้คุณหลับไม่ดีควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟหลัง 14 นาฬิกา คาเฟอีนยังมีผลในการขับปัสสาวะและเพิ่มความดันโลหิต แต่ผลกระทบเหล่านี้มักจะลดลงเมื่อร่างกายปรับตัว การทบทวนงานวิจัยอย่างเป็นระบบในปี 2023 แสดงให้เห็นว่าผู้ดื่มกาแฟมีความเสี่ยงต่อความดันโลหิตสูงลดลง อย่างไรก็ตามจำเป็นต้องมีงานวิจัยเพิ่มเติมเพื่อยืนยันผลลัพธ์นี้ การทบทวนในปี 2021 งานวิจัยพบว่าชาวบราซิลที่ไม่สูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มกาแฟมีความเสี่ยงต่อความดันโลหิตสูงลดลง คาเฟอีนเสพติดและลดปริมาณการดื่มอาจทำให้เกิดอาการถอนได้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีดื่มกาแฟให้ได้ประโยชน์ก็คือมีความหลากหลาย สิ่งที่สำคัญคืออย่าดื่มน้ำตาลทรายมากเกินไป ชงกาแฟด้วยกระดาษกรอง เป็นวิธีหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะกาแฟที่ไม่ผ่านกระดาษกรอง เช่นกาแฟตุรกีหรือกาแฟชงเฟรนช์เพรสจะมีสารคาเฟสตอลซึ่งเป็นสารสามารถเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลได้ เพราะฉะนั้นเครื่องดื่มกาแฟชนิดที่ขายตามร้านกาแฟและแฟรนไชส์จะมีแคลอรี่สูงมากและมีน้ำตาลสูงมาก การดื่มเครื่องดื่มเหล่านี้เป็นประจำไม่ดีแน่นอนงั้นต้องลดการเติมน้ำตาลและก็พวกที่มีแคลอรี่สูงในกาแฟนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ